เอาละครับมาอยู่กันในเกมที่เพิ่งจะเปิดกันเลยนะครับ เป็นเกมทดลองให้เล่นก่อนนะครับ เกมนี้นะครับ ยังไม่เปิดตัวโดยสมบูรณ์นะครับ นี่ก็จะเป็นเนื้อเรื่องนะครับ ผมก็เพิ่งเข้ามาเล่นเลยนะครับ อ๋อ ดูมันจะเป็นการแนะนำเกมนะครับ ว่าควรจะเล่นยังไงนะครับ โอ้ ดูเหมือนว่าจะมี การขยับนะครับ โอ้ มีปืนด้วยนะครับ เกมนี้ เช็คอาวุธก่อนนะครับ ทีนี้ก็ได้ได้อาวุธเลยนะครับ ท่านก็ไปกันเลยนะครับ let's go ดูเหมือนว่าจะมีปีศาจมานะครับ เข้าหัวเน้นๆนะครับ เกียงคอ สองศพเลยนะครับ นี่ก็จะมีอีกไหมนะครับ มาดูกันนะครับว่าจะมีอีกไหมนะครับ จะฆ่าหมดแล้วหรือเปล่านะครับ อ๋อ ดูเหมือนว่ามันจะให้เรากระโดดลงไปนะครับ มาแล้วนะครับ ดูเหมือนว่าจะเป็น โอ้โห มีปืนด้วยนะครับตอนนี้ มีขาเป็นแมงมุมนะครับ ยิงไปเลยนะครับ X shot ดูเหมือนว่าตัวมันจะสลายไปแล้วนะครับ มีคนนิรนามนะครับ ดูเหมือนว่ามันจะให้เราตั้งชื่อนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ G Y E นะครับ ได้แล้วนะครับ ผมก็เพิ่งเข้ามาเล่นเลยนะครับ ไปกันเลยนะครับ ไม่รอช้าหรือว่าอะไรนะครับ ดูเหมือนว่าจะจะต้องยิงผีกันอีกนานเลยนะครับนะครับ มาแล้วนะครับ ผมจะไม่เข้าไปฟันนะครับ มันเสี่ยงเกินนะครับ มีมาอีกตัวแล้วนะครับ มันว่ามันจะขว้างอะไรมานะครับ ฟันหัวเลยนะครับ ดูเหมือนว่าตรงนี้จะเป็น ลิฟต์ขึ้นไปนะครับ อ๋อจะต้องปีนขึ้นไปก่อนนะ อ๋อเราต้องยิงแล้วก็มายืนที่ลิฟต์นะครับ มาอีกแล้วนะครับ ฟันคอเลยนะครับ ตัดคอนะครับ ตัดคอสูรนะครับ ยิงมาแล้วครับ ตัดคอครับ แทงเลย แล้วเราจะต้องไปตรงไหนกันอีกนะครับ ตรงนี้ดูเหมือนว่าจะปัดล็อก เฮ้ย จะล็อกอยู่นะครับ ถ้างั้นก็โดดไปเลยนะครับ ดูเหมือนว่าจะมีการเปิดปราสาทนะครับ เมื่อตะกี้ ทีนี้ก็เราก็ต้องขึ้นไปกันอีกนะครับ อืม โอ้โห ดูเหมือนว่าจะรางไม่ค่อยดีเลยนะครับ เป็นลานกว้างแบบนี้นะครับ มาเขียวอือเลยนะครับตัวเรา โอ้โห มีตัวอะไรมาด้วยก็ไม่รู้นะครับ โอ้โห มีปืนคู่มาเลยนะครับตัวนี้ ผมรู้นะครับว่าต้องทำยังไง สลับปืนนะครับ ยิงนะครับยิง เกือบไปนะครับ ตายแล้วนะครับ ตัวใหญ่ซะเปล่านะครับ เดี๋ยวทีนี้ก็เราก็ได้อาวุธใหม่มาแล้วนะครับ โอ้โห ยกก้อนหินนะครับ โอ้ มี มีตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ ดูเหมือนว่ามันจะตามเราไปนะครับ โอ้โห เพิ่งจะเคยเล่นเกมแบบนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับ เกมในแนวนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้เล่นมานานเลยนะครับ ส่วนมากผมจะเล่นเกม แนวจัดทีมนะครับ งั้นก็ไปกันอีกสักตานะครับ โดดมาจากอุโมงค์มิติเลยนะครับ หรือว่าแกนวาร์ปก็ไม่แน่ใจนะครับ โห มีไอตัวนั่น มาเกาะบนไหล่เราด้วยนะครับ แต่มันว่าจะให้มันช่วยเก็บของได้นะครับ หรือเปล่านะครับ ก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะครับ เฮ้ย มันเกิด เกิดดักหน้าเลยนะ ฟันคอนะครับ ดูเหมือนว่าจะสะพานจะเปิดแล้วนะครับ รีบไปกันอีก รีบไปกันดีกว่านะครับ ครับตูนนะครับเมื่อกี้ โอ้โห มีหมาติดไฟมาด้วยนะครับ มันกินลูกตูนมาด้วย พี่เบิ้มมาแล้วนะพี่เบิ้ม ตัดคอนะครับ เจียงหัวมันนะครับ เหมือนว่าเราจะได้กระสุนเพิ่มแล้วนะครับเมื่อกี้ ได้มาจากไอ้ตัวใหญ่เมื่อกี้นะครับ ที่มีบาซูก้าคู่นะครับ โอ้โห ดูเหมือนว่าเราจะกระโดดข้ามไปได้นะครับ อ๋อเราจะพุ่งไปนะครับ อ๋อ มันในเกมเลยนะครับ โอ้โหเกือบไปนะครับ มันจะเป็นปืนลูกซองหรือเปล่ากันนะครับ เพราะจากที่เล็งดูเมื่อกี้ก็ ยิงไกลไม่ได้นะครับ ช็อกปลิวไปเลยนะครับ บังอาจมาโดดใส่เรานะครับช็อกซะปลิวเลย เราต้องไป ข้างล่างนะครับ Dash อุโมงค์นะครับ กับซูเปอร์แมนนะครับ ลงมาฝุ่นกระจายเลยนะครับ เหมือนว่าจะมีตัวอะไรด้วยนะครับ ถือถือไม้เท้าด้วยนะครับ อ๋อไม่ใช่นะครับมันมันลอยอยู่นะครับ จบแล้วนะครับ โอ้ ดูเหมือนว่าเลเวลจะอัพเลยนะครับเป็นเลเวลสองแล้วนะครับ โอ้มาเจอกับตัวนี้นะครับเมื่อกี้ ดังนั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ